เอ่อ โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม DOOR ที่แปลว่า ประ เดี๋ยว นั่นมันตัวเราหรือเปล่า DOOR ที่แปลว่าประตูนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเป็นแนวอะไร ผมเห็นว่า รูปโปรโมทมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่ แค่ประตู แล้วนี่กูหรือเปล่า นี่กูหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย อ้าว อ่ะอีกรอบไป ประตูแม่งต้องดันด้วยนะครับอ๋อ มีการโหลดก่อน ไอ้เชี่ย โอ้โห มันใหญ่โตมาก แล้วมึงมืดจัง คือมืดมาก ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับผม อ้าวแล้วกูไปยังไงอะ โอ้มืดมาก ไอ้เหี้ย ให้ได้เห็นอะไรสักอย่างเถอะ หรือว่าผมต้องโดดลงวะ มันก็ไม่มีทางอื่นแล้วครับ ประตูมันก็เปิดไม่ได้ งั้นก็ก็ let's go โอ้ โอ้ เกาะไฟไม่ได้ด้วย โอ้ลงไปแล้ว แตก เฮ้ย เฮ้ย เหมือนตัวผมมันจะเดินเองตอนแรกเมื่อกี้นะครับ คิดมากเออโอ้ achievement เด้งถ้าแบบว่ากระจุยกระจาย แล้วกูต้องเอาไงเนี่ย เหมือนจะเป็นเกมลูปนะครับเนี่ย กดวิ่งได้ไหม มืดอีกแล้ว แล้วทำไมต้องเปิดประตูก่อนโหลดด้วย ทำไมไม่โหลดก่อนเฮ้ย เหมือนจะมีเสียงนะครับ เสียงกูพูด อันนี้เป็นสะพานข้ามน้ำ อ่า น้ำเปล่า โอเค รอบนี้ เป็น หน้าต่างนะครับผม แล้วก็มี เหมือนจะเป็นเวทีนะ คือมึงเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะ เปิดใจ เป็นบันไดนะครับ แล้วก็มี ตุ๊กตุ่นร่วงลงมาสามตัว บันไดขึ้นนะครับผม อ๋อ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  อะไรวะ ผมก็ไม่รู้จุดประสงค์เกมเหมือนกันนะครับ เห็นมันชื่อว่าดอ นึกว่าจะเป็นแบบดอที่ ที่มันเปิดประตูในโรงแรมอะไรนะนะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมาเคลี้ยงตุ๊กตุ่นกันอย่างนี้ แล้วมันจะให้กูเดินอีกนานหรือเปล่าเนี่ย ดอเกมนี้นี่ไม่มีตัว S เหมือนเกมที่ เรารู้จักกัน นะครับผมคนที่เล่น Roblox ก็จะ เข้าใจดีกับเกม DOOR อยู่แล้วว่าเป็นเกมที่มีความท้าทายสูงนะครับ แต่เกมนี้ มี มีความ ความสูง มันจะ เฮ้ยผมว่าใกล้ถึงแล้วเว้ย ใกล้ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วผม มีอะไรเอ้ยไป อ้าว ผิดหวังมาก อุตส่าห์เดินขึ้นมา ประตูบานต่อไปเป็นอะไรครับเปิดไปเจอโนบิตะนั่งอ่านหนังสือเฮ้ย จริงเปล่าเนี่ย โอ้โหกูตกใจหมดนึกว่าจริงไอ้เหี้ย แม่งมาแนว บ้าน ช่องนะครับผมพิซซ่าเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย มึงใครเนี่ย น่าจะเป็นโนบิตะ เอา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 ยังไม่ทันดูห้องอีกห้องเลยทำไมรีบวาร์ปจัง เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไปเปิดต่อ เอ้ยเชี่ย นี่กูมาอัดเกม Roblox นี่ กลายเป็นเกม Minecraft แล้วเหรอครับเนี่ย สายต้องตัดไม้กันแล้ว เกมมันต้องการจะสื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเรามาดูห้องต่อไปกันดีกว่า ผมว่าเราต้องเกมเร็วนะครับเพราะว่า คนทำเกมมึงดูจะทำอะไรทิ้งขว้างมาก อันนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้ ซึ่ง กูว่ามันก็ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โหโอ้อ้าว อ้าว โอ้โหมึงสูงมากมึงต้องการจะให้กูทำอะไรในเกมนี้ อ้าว กลับมาที่ทุ่งหญ้าอีกแล้วนะครับมีปุ่ม สีเขียวนะ ดูแล้ว ดูแล้วกูก็ต้องกดแหละถ้าไม่กดกูคงไม่ไม่น่าจะผ่านนะครับเมื่อกี้ เอ่อ ทำไมอันนี้มันดู โอ้ยเชี่ยตกใจหมดแม่งกดได้ด้วย มันทำมากี่ห้องเนี่ยเกมนี้เนี่ยฮะ ประตูบานเดียวไปได้ทุกอย่างเลยอะ เฮียอะไรไง โอ้โห ที่นี่มัน Slender Man นะครับ เชี่ยแล้วกูโดนเล่นปะเนี่ย กวดโดนเล่นนะครับ แม่งมาแนวนี้ เชียร์แล้ว Slender Man ก็ แม่งเสียงดังอ่านไงหัวใช่นะครับผม มึงจะ horror หรือว่า จะเฮียอะไรเนี่ยเกมนี้เอาสักอย่าง โอ้ทางนี้มี รถนะครับผมน่าจะเป็น อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ทางออกอ่ะรอเฮียอะไรก็ไปเลยครับ คือมึงให้กูลุยมากี่เรื่องแล้วเนี่ยฮะไปทุกเรื่องแล้วมั้งเนี่ย เอ้า มา obby เฉย อะไรวะ obby เฉยเลย เอาไปเราเล่นนะฮะ มันมีสี่ทางครับคุณคิดว่า ทางไหน Squid Game มั้ยเนี่ย ผมว่าสีแดงครับนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีของตัวเอกนะ อ้าวเชี่ยถูกซะด้วยไปแล้วมึงจะอีกนานหรือเปล่าเนี่ย คือเป็นคนดูมันดูหลอดคลิปได้นะฮะแต่กูไม่รู้เนี่ย โอ้โห roller coaster เอ่อ โอ้โห roller coaster นะครับ เฮ้ยมีเพลงด้วยลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ก็ถ้าลิขสิทธิ์มันก็จะเงียบนะอ่ะเออเออ เออ เปิดสิ เออ ไป ห้องนี้เฮียอะไรเนี่ย ห้องนี้เฮียอะไรเนี่ยมันเปิดเพลง ลิขสิทธิ์แดกก็เนี่ย โอเคไม่ อะไรก็ไม่รู้นะครับแม่งพี่เข้ม โอ้โห ทำไมอันนี้มัน เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันรู้สึกว่าคุ้นๆจังเลยเหมือนว่ามันจะเป็นเกมที่รวม ห้องของหลายๆเรื่องไว้นะครับ ที่เรื่องอะไรเนี่ย เออพี่ผมว่ามันน่าจะรวม อะไรหลายๆอย่างของหลายๆเกม มาไว้นะครับเกมนี้ เปิดประตูไป จริงๆตั้งแต่เดินมาเนี่ยไม่เจออะไรซ้ำเลยนะแสดงว่า เฮ้ยผมว่ามันคุ้นๆยังไงไม่รู้นะมันมีหลายประตูซะเหลือเกิน เอาละครับรอบนี้ห้องเหี้ยอะไรของมึง กระจกแตก โหตึกเชี่ยอะไรมันจะสูงขนาดนี้อะไร มึงให้กูทำอะไร ให้กูปีนมาแล้วก็เปิดไม่ได้เพื่อ ก็โดดแม่งเลยไปเอามันให้โดดเว้ย โอ้นี่มันแบบ โอ จี แบบ original Roblox เลยนะครับผมอ้าวมีกูเดินอยู่ด้วยนะมันเปิดปาร์ตี้อะไรกันวะไอโยไอโย ผมว่าผมเปิดบานนี้บานสุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่มีอะไร ที่ยื้อกูไว้ ว้าวนะครับ โอ้ย ว้าวอะไรก็ไม่รู้นะ ผมว่า <laughs> ผมว่าเราพอเกมนี้ไว้แค่นี้ดีกว่านะ เพราะว่าดูแล้วว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกจากเปิดประตูไป แต่ละห้อง เออ มัน มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกจากเปิดประตูไปแต่ละห้องแล้วก็ยิงลิขสิทธิ์ใส่กูนะครับผมนะ <laughs> เอาไว้ แค่นี้กันดีกว่านะครับผม สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ